สวัสดียามเช้าคือเก่าครับมื้อนี้ก็ เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ครับมื้อที่สองครับสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ทีมงานสูบปลาครับ ตอนนี้ช่วงเช้าครับ สูบบกแน่แล้วครับก็เริ่มจับ เอามาขังไว้ตัวนี้ก่อนกระชังนี่ครับ หลายอยู่บ่อนครับ มีแต่ปลาคอครับ ปลาคอ ปลาเข็งปลาดุกครับประมาณนี้ หลายเติบอยู่ ส่วนบ่ออยู่พุ่นครับ ต้องย่างเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวสิพา ไปเบิ่งนำกันครับ อันนี้อิหยังนอน โอ้ ปลากระดีปลาเข็งครับ อาจสิตรงจากปากท่อครับท่อน้ำสูบน้ำครับ นี่ครับ คือจังได้ยินเสียงเต้นๆตุบๆตุบตับ นี่จั่งใด โอ้ ซุ่มปลาดุกครับซุ่มนี้ ปลาดุกนา ตัวนี้เป็นอิหยัง โอ้เปล่าทันใจ ครับ ลั่งใส่ปลาครับอย่างงาม เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง อันนี้ครับ โซนหนองหัวลิงครับปลาหลายแถวนี้ เก็บเกี่ยว น้ำก็ยังมีแหน่ในงานหน้าครับเพราะว่า ปีนี้น้ำมันลงสาแห้ง อัดเฟืองก็บ่ได้ รถลงก็บ่ได้รถสิติดครับ นี่ครับถึงจุดหมายแล้วครับ จุดหมายแล้ว โอ้ต้นขะยอมนี่ ใต้ตัวนี้ต้นนี้ ใหญ่เติบเว้ย มาเบิ่งครับ เลิกคือกันครับ กับสาเมื่อวานนี่ นี่ ปลาหลาย คือเก่าครับ โอ้นี่ครับตัวใหญ่มาแล้ว แล่นมาแล้วครับตัวใหญ่ ทีมงานจับปลาครับ ชุดเดิมเลย โอ้ปลาคอหลายครับ ปลาคอเลย ปลาหลายครับบ่อนี่ นี่แต่ปลาคอเลย ทีมงานเก่าครับสองมือครับนี่บ่อที่2แล้วครับ ปลาเข็งกับแม่ใหญ่ดีปลาเข็งนี่ แจ้นี่ปลาคอหลายครับ โอ้ ทอด ยังรุ่นๆเลยนี่ พี่น้องที่สนใจปลานะครับไม่ไว้ถ้า ต้มถ้าแกงครับถ้าป่นครับ ติดต่อได้ครับ ติดต่อทีมงานสูบปลาคุณเอ็ม คุณหาได้ครับคุณจอย คุณโลครับ ติดต่อได้เด้อครับเด้อ ราคาเป็นกันเองครับ ปลาสาในอันนาครับ ปลาธรรมชาติครับอันนี้ ผู้ใดสนใจครับ ติดต่อมาฤดูกาลไอ้สูบปลานาแหละครับ ปลาสา มาเบิ่งมาหากับเพิ่นได้ครับ นี่ตัวงามครับ โซนหนองหัวลิงครับ ปลาหลาย บ่อเลิกครับ บ่อนี่ โอ้ เลิกอย่างคักเลย บรรยากาศรอบนอกครับ มื้อนี้ลมเย็นสบายครับ อากาศเย็นครับ มีลมแล้วก็เย็นพร้อมครับมื้อนี้ นี่ขนาด 7 โมงแล้วนี่ 7 โมงเช้าครับ อากาศ 7 โมงเช้า เบิ่งครับ บรรยากาศ ตะเว็นบ่ทันขึ้นครับ 7 โมงเช้าครับ มื้อนี้ครึ้ม คือจั่งฝนสิตก แต่ว่ามันหนาวครับ อากาศหนาว เช้าวันศุกร์ครับมื้อนี้ มื้อนี้เช้าวันศุกร์ที่ 17 ครับ เมื่อวานเลขออกครับ ดีใจกับผู้ถืกเลข ให้กำลังใจผู้บ่ถืกครับ สู้ต่อครับ